สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศการเต้ยลาของหมอลำเสียงแจ๋วเช้านี้นะคะ อืมมาแล้ว การสาธุป้าตายไปแล้วพี่น้อง
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว
บรรยากาศการเต้ยลาของหมอลำเสียงแจ๋วเช้านี้นะคะ พี่น้องแล้วแล้วโอ้พี่น้อง คนเหลือเยอะมากนะคะ พี่น้องเหลือหลายแห้งนะคะเมื่อนี้ ให้ดูว่าแต่ละคน เป็นอย่างไรบ้าง <laughs> อากาศเป็นไงแน่คะทีมฟอนเสิร์ฟเต้ยคักบ่มื้อนี้
เต้ยฟ้าขาด เต้ยฟ้าขาดที่หลี
<laughs> วันนี้ย่างขาลากมากตายแล้ว เป็นไงบ้างคะกับการเต้ยวันนี้
แต้วเหรอคะ
ค่ะถามพี่แต้วค่ะพี่แต้วใส่ชุดขาวใช่ไหมคะวันนี้ค่ะพี่แต้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
ขาว โอเคค่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
แน่นมาก
แน่นอะไรแน่นคะ
ชุดค่ะไม่ใช่คน
ชุดละ
อันนี้แต้วไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล อันนี้แต้วแต้วไซส์ S
ไซส์ S
แน่นทุกคนนะคะ
ไม่ใช่คนนะคะชุดชุดชุดน้องแต้วครับปะค่ะโอ้น้องแต้วกินข้าวลายปะค่ะ ลงบันไดได้ปะคะ
ตอนแรกบันไดไม่เป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
ประมาณรูดเลย
รูดเลย
เขาสิเป็นมีรีบค่ะแล้ว
คล่อมแล้วรูดลงมาเลย
แล้วพาฉันรูดจังสันเขาลงบาทค่ะ
น้อง น้องแต่ดูยางลำบาก
ถ้ารูดลงมาต้องเปลี่ยนเสาใหม่เลยเนี่ย
อันบริหารหัวเข้าค่ะ
ไปแล้วค่ะพี่อ่อนเป็นไหนแน่ค่ะเมื่อ
เตยจังไหนเตยจนสิได้ไปใส่เหล็กในขาเนาะค่ะ หมอลำเสียงแจ๋วมาเตย
ป้าดิน้องแจ้งจางปางเหรอแจ้งอีหลีเหรอ
มือนี้ ห้องเสียงแจ๋วเฮ้า
เออ
มีมีผา มีผาด้วยค่ะ
พายัง ปางยัง
อ่างนอนเอ็ดเจ็ด
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ดอกไม้เดี๋ยวพาไปดูด้านบนเวทีตอนนี้คนกำลังลังกลับนะคะ เพราะว่าวันนี้อุดรจอยมากเลยพี่น้องคะ อยู่วัดสาบัวบานนะคะ บ้านมูม่นนะคะตำ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดอุดรธานี เอาเบิ่งพิมพ์ พี่น้อง เยอะมากเลยนะคะ พี่น้องทางด้านหน้าเวทีเป็นอย่าง นะพระเอกจุนนะคะ มาก สาวสาว สาวๆอ้าจริงจน ลังแหล่ เอามันยังนี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปอาจารย์ดนตรีถ่ายรูป ถ่ายรูป เอานั่งบัลลังก์แล้วอ๋อ แม่ง ศูนย์ทางล่าง เอาหมอลำเตยล่าแหละคือว่าเมียเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดอุดรธานีทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราสิมาพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ โอกาสมีมาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วนะคะ นี่กำลังลังกลับ คนกำลังลังกลับพี่น้องคุณ ที่หน้าประตู เยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ อบอุ่นหัวใจแห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย
แอดมินครับ มันสุดยอดมากเลยครับ
มาสุดยอดมากใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
ไปไปยังเอียงคือเอียงสุดยอด
กะ หาไปที่แล้วครับ
ขาวบ่ เวทีขาวเนาะวันนี้
แม่นครับหามาเลยครับ
<laughs> สัมพอแล้วแม่ทีมเวทีทีมสากทีมไฟมาเก็บไฟตั้งแต่เว้นเว้นเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มาสุดยอดมากครับพนักทีม ช่างไฟพี่น้อง ตามมาหาทุกคนเดินทางกลับสวัสดโดยสวัสดิภาพนะคะไปไหนโอ้ยกลุ่มหนึ่งว่าท่านไอ้ลูกอยู่ นี่มาในป้านางเสย หมอลำเตยแล้วหมอลำเตยแล้วเตยล่าแล้วเอ้ย โอ้ย พี่น้องอุดร เราจะไปดูข้างล่างกัน กำลังเซตหน้าเซตตา <laughs> ทีมงานศิลปินเรานะคะ เดี๋ยวพายางไปเบื้องหลังเวทีตอนนี้ว่าผู้ใดเก็บของเก็บหยังแล้วแล้ว แจ้งค่ะแจ้งแน่ค่ะพี่น้อง ตั้งแต่แบบว่า สองทุ่มนะคะ ตั้งแต่สองทุ่ม เก็บหยังบรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวพาเลาะมาฝั่งนี้ มีใครบ้างเอ่ย ทีมงาน เล็กหน่อยโอ้ป้าไปแล้วโคปกวิหกบินไปแล้ว หน่อย เป็นอย่างเนาะ
นี่เป็น reaction ของเราเสียงแจ๋วนะคะ
อัน อันนี้ไลฟ์สดหรือว่า
ได้คลิปครับคลิปยาวครับ
สวัสดี
เป็นไงเตยล่า มาราธอน
ม่วนแรงครับ ก็คือเต้ยโซตายอีหลีครับกับหมอลำเสียงแจ๋ว ก็คือถึงสิบ่สอดแจ้งแต่ว่าหมอลำเสียงแจ๋วพร้อมเต้ยสอดแจ้งครับ <chuckles> แม่นครับ
เออเห็นไหมแจ้งโคโลมาเนี่ย
ก็คือคนเบิ่งก็บ่ยอมกลับบ้านนะครับ หมอลำก็สู้ชีวิตบ่ยอมกลับคือกันนะครับ
ชีวิต หนึ่งชั่วโมงกว่านะคะพี่น้องเตยล่าโอ้ทางหลังโปเปื่อยโอ้ยทางหลังโปเปื่อยมาแก้ผ้าแก้เลยโอ้ย
แม่นครับ ม่วนแรง ขอบคุณครับ
เรื่องอะไรใช่เนาะ
ก็ฝากติดตามหมอลำเสียงแจ๋วแหน่เด้อครับ หมอลำปีแรกนะครับ แต่ว่าม่วนอีหลีครับ ม่วนครับ ต้องมาชมหน้างานครับ สิรู้ว่าของจริงครับ มันอีหลีครับ
มัน
ขอตัวไปเก็บของก่อนครับ
ไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะให้พระเอกน้อยไปเก็บของก่อนค่ะวันนี้แจ้งคักแจ้งแน่แล้วฟ้าเสด็จขึ้นนะคะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะบรรยากาศรถมีใครเก็บข้าวเก็บของอะไรเสร็จแล้วพี่โอ้ฟังมาเบิ้งทางพี่ทางพระเอกอ่า
ครับ
จะหาเงินเก่ง
อ่าเป็นไงเนาะโอ้ยป้าเป็นไงเนาะค่ะกัน
เออแปลนไปลายครับ
ค่ะเปลี่ยนไปไรเอียงเปลี่ยนไปไร
ของครับก็ชอบเก็บเบิดสวัสดีนะครับสวัสดี
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซีหมอลำเสียงแจ๋วสุขุสุคนครับ
ค่ะ
มื้อนี้สอดแจ้งเป็นมื้อที่สองครับอุดรธานีครับพี่น้อง
แจ้งค่ะแจ้งแน่
บ่ย้านหยังครับฝนก็บ่ย้านพี่น้องอุดรเลิศอีหลี
อืม ปลอดฝนมื้อนี้ปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์
แปดฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไดบรรยากาศเต้ยลา
แล้วก็ยี่สิบสี่
ไปใส่ค่ะ
ยี่สิบสี่พ้อกันบ้านโคกกุงนะครับอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็ยี่สิบห้าอยู่ที่วัดจำปา
วันที่ยี่สิบห้าอยู่บ้านสวนบ้านโสพลสาลัม
วันที่ยี่สิบห้าอยู่ที่ เอ่อ ลำปลายมาศ
แม่นค่ะ
นะครับบุรีรัมย์ครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหกครับวัดจำปาทองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายพี่น้องเด้อผู้ใดใกล้ก็ไปกำลังใจหมอลำเสียงแจ๋วหม้องหั้นครับ
ผู้ใดกับผู้ใดต้องการติดต่อการติดต่องานก็ยังมีมือว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะราคาเป็นกันเองเนาะปีแรกกับหมอลำเสียงแจ๋ว
แม่น แม่นแล้ว ครับ
เตยลาชั่วโมงกว่าๆโอ้ยอุดรจอยมากเลย
อุดรจอยมากครับ
อุดรจอยมากเอาพี่น้องคะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหมอลำเสียงแจ๋ว Official ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ